รถตู้โดยสารสายกรุงเทพศรีราชาที่ขับรับผู้โดยสารจากสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะครับขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็พุ่งเข้าชนกับแท่งแบริเออร์บนทางด่วนบูรพาวิถี ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีนะครับสี่รายแล้วก็บาดเจ็บอีกนับสิบราย จากกรณีรถตู้โดยสารหมายเลขทะเบียน สิบห้า หกห้าสามเก้า กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสายกรุงเทพถึงอ่าวอุดมศรีราชาเฉี่ยวชนบนทางด่วนบูรพาวิถีขาออก กิโลเมตรที่หนึ่งบวกห้าร้อยแขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเนี่ยนะครับจากการสอบสวนทราบว่า มีนายเหล็กเพชรประเสริฐอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นคนขับรถตู้คันดังกล่าวคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแล้วก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่นะครับเบื้องต้นสอบสวนแล้วคนขับเนี่ยบอกว่าไม่ชำนาญเส้นทางแล้วก็ขับมาด้วยความเร็วจึงเกิดอุบัติเหตุ ความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้นะครับที่ศูนย์ควบคุมการจราจรด่วนหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจรเมื่อเช้านี้เองที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุท่านพันตำรวจโทอดุลเวปุลานนท์นะครับท่านเป็นพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษ ได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องไปสองปาก ก็คือคนขับเองนะครับคุณเหล็กเพชรแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกท่านหนึ่งโดยมีการแจ้งข้อหาว่าขับขี่รถยนต์โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายและมีผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจและมีผู้ถึงแก่ความตาย กับนายเหล็กเพชรคนขับรถตู้ไปก่อนที่เจ้าตัวจะยื่นเรื่องประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนวงเงิน สองแสน บาทออกไป โดยพนักงานสอบสวนก็บอกถึงเหตุผลที่ให้ประกันตัวไปว่าคนขับเขาไม่มีพฤติการหลบหนีนะครับจึงให้ประกันตัวไปแล้วเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา หลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องรอผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสิบรายที่ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย ทยอยมาให้ปากคำเพิ่มเติมรวมทั้งรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่ก็ได้ประสานขอภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบแล้ว ก่อนที่จะสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย มาเจรจาค่าสินไหมทดแทนตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ดำเนินการสอบปากคำแล้วก็มีการแจ้งข้อหา